ครับ
7 นาที
สวัสดีครับ ที่นี่นะครับก็คือ
เหลือเวลาประมาณ 7 นาที
วัดท่าซุงนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือหลวงพ่อ
ก็จะเปิดครั้งหนึ่ง 14 นาฬิกาตรง
ฤาษีลิงดำนะครับ
นะครับ14 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป
ก็โอ้โหเนี่ยครับมหาวิหาร100 เมตรนะครับ
นะครับขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบนะครับ วิหารปิดนะครับวิหารปิด
อลังการมากเลยนะครับ
ในส่วนสถานที่ต่างๆภายในวัดเปิด
เพื่อนๆนะครับ ที่นี่เขาปิดเป็นเวลานะครับ
ทั้งหมด นะครับจะเป็นหนังสือจำหน่ายวัตถุมงคลก็ดีชุดธรรมะนะครับหนังสือธรรมะนะครับ
ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบภายในเนี่ยโอ้โหดูดิครับ โอ้โห
วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับมีอยู่ที่ตึกชายน้ำนะครับตึกที่นั่งตะแคงน้ำใกล้ๆวัดมัจฉา
นะครับสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ วัดท่าซุงนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
นะครับ ท่านมีรถขนาดเล็กนะครับท่านสามารถขับเข้าชมภายในวัดได้เลยนะครับ ท่านสามารถขับเข้าชมภายในวัดได้นะครับ จะเป็นปราสาททองคำนะครับ วิหารสมเด็จองค์พระปฐมนะครับซึ่งอยู่ด้านใน ท่านยืนกับติดต่อเงินพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ ท่านเขาเข้าไปชมภายในได้นะครับเนื้อที่วัดเกือบเกือบ 1,000 ไร่นะครับเกือบเกือบ 1,000 ไร่ ทั้งสองฝั่งถนนเป็นวัดเดียวกันทั้งหมดนะครับทั้งสองฝั่ง ถนนก็คือวัดท่าซุงทั้งหมดนะครับ
โอ้โหสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับวัดท่าซุงนะครับ วัด ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับนี่คือวิหาร100 เมตรนะครับ มีกล้องหลายตัวนะครับ พยายามจะถ่ายมุมสวยๆให้นะครับ มีเวลาอยู่แค่เหลือ5 นาทีนะครับเป็นระเบียบของวัดนะครับเราก็ค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะครับ เก็บภาพเท่าที่ได้นะครับ วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ